มันมีข่าวไอ้ เอ่อ คนแก่อะเขาไปกินน้ำมะพร้าวแล้วเกิดฟิต คือต้องขอร่วมเพศกับเมียวันละ สี่ ครั้ง จนเมียทนไม่ไหว
<chuckles>
ก็ขอหย่า เพราะเหตุนี้เนี่ย น้ำมะพร้าวนี่ช่วยในเรื่อง เรื่องเซ็กส์จริงหรือเปล่า
ไม่จริงหรอกค่ะ
เหรอครับ?
มันแล้วแต่บางคนเท่านั้น มันก็แค่ตอนนี้เมืองไทยคนเครียดค่ะ ข่าวอะไรที่ออกมาที่แบบว่าที่มันเป็นบ้าบอคอแตกอะไรเงี้ยคนก็สนใจเพราะว่าคนเครียด น้ำมะพร้าวเราก็กินกันอยู่ที่สวนก็มีค่ะ
อ๋อ
มันมันไม่หรอกแต่ว่ามันเพิ่มไงว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมน
อ๋อ
เกี่ยวกับเรื่องของเอสโตรเจน ฉะนั้นผู้หญิงเวลามีประจำเดือนเขาถึงไม่ให้ทานน้ำมะพร้าว
เออ
เพราะว่ามันทำให้ฮอร์โมนปั่นป่วน
เออ
บางคนก็ทานน้ำมะพร้าวปุ๊บประจำเดือนหยุดเลยอ่าฉะนั้นมันก็เกี่ยวเกี่ยวเนื่อง
อืม
แต่มันเป็นสิ่งที่ดี
อืม
ถามว่าดีไหมดี แต่ถ้าเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนทางเพศอะไรพวกนั้นมัน
คงไม่ใช่ใช่ไหม?
ของผู้ชายนี่ ไม่หรอกค่ะ แต่กินแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีไงคะกินแล้วอารมณ์ดี
อืม แต่ลุงอะเขาคงใจชอบแบบนี้อยู่แล้วอะนะ
ใช่เขาก็อาจจะกินแล้วคึกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนบางคนกินอะไรแล้วก็คึกอย่างนั้นเท่านั้นเองค่ะไม่หรอกค่ะ
เออ เออ อืม ก็แปลกเหมือนกัน ก็เป็นข่าวที่ฮือฮา
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณนพสังเกตหรือว่าได้ติดตามก็จะเห็นว่ากัญชาเนี่ยสามารถเพิ่มปริมาณอสุจิในผู้ชายได้
ครับ โอ้กัญชา
ในเรื่องเพศเนี่ยค่ะเพราะว่าการจะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยต้องอารมณ์ดี
อ๋อ
ถ้าโมโหเนี่ยมันมันยากใช่ไหมคะ
อืม อ๋อ
ฉะนั้นกัญชาเนี่ยมันเกี่ยวกับความรู้สึกรีแลกซ์สบายเหมือนกับเราไปสปาเรารู้สึกดี เราก็ก่อให้เกิดอารมณ์ทางเพศ ซึ่งถ้าพูดในเรื่องของเอ่อทางเขาเรียกว่าเพศศึกษา
อืม
นะคะผู้หญิงเนี่ยก็จะมีเรื่องของ premenopause menopause after menopause ฉะนั้นมันจะยากกว่ากว่าผู้ชายแบบสังเกตว่าผู้หญิงที่อายุ
อื ม อืม
สี่สิบห้า ขึ้นไปสามีจะมีเมียน้อยเยอะ เพราะว่าไม่ให้สามีแตะต้องตัวนะแต่ว่าผู้ชายเนี่ยก็จะมีจนนั้นนะคะอายุร้อยก็มีความรู้สึก
ครับ ตายไปแล้วยังไม่เลิกเลย อา
<laughs> ใช่ ฉะนั้นกัญชาเนี่ยเวลาใช้เนี่ยก็ถามว่าเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อทางเพศเนี่ยแม่มดให้เครดิตกว่า
กับผู้ชาย
ผู้หญิงด้วยค่ะทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะ
อ๋อเหรอผู้หญิงก็จะเกิดอารมณ์
ใช่ก็มันรู้สึกพักผ่อนรีแลกซ์ก็มีความสุขแฟนจะมาแตะต้องตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันรีแลกซ์ อืม ก็จะนำไปสู่อารมณ์ของการมีอารมณ์ทางเพศได้
สามารถสามารถทำได้ค่ะ
อืม
อือฮึ
แล้วได้ผลิตยาแบบนี้มาไหม?
ผลิตค่ะมีค่ะเป็นของผู้ชายตรงก็ที่ไปพูดที่สภาค่ะ
อ๋อ เหรอครับ?
ไว้สองปีเพิ่งจะเสร็จเมื่อต้นปีค่ะ
เสร็จแล้วจำหน่ายหรือยังครับ?
จำหน่ายในอเมริกาแล้วค่ะ
อ๋อ ไม่ได้เอามาด้วยเหรอ?
ค่ะ อ๋อมีเฉพาะพิเศษให้เพื่อนๆคน วี ไอ พี เท่านั้นค่ะ
<laughs> นึกว่าจะมาแจกในรายการ นะครับ
<laughs> ค่ะ
เพราะรายการคง ก็คงจะมีคนดูที่อยากได้ตรงนี้ มีปัญหาเรื่องนี้
อืมจริงๆแล้วคิดว่ามันเป็นทั่วโลกนะคะ
ครับ
เมื่อปีที่แล้วนี่ที่โอกลาโฮมาเพราะว่าแม่มดก็มีไร่กัญชา outdoor นี่อยู่ที่โอเรกอน
อืม
นะคะ indoor เนี่ยอยู่ที่โอกลาโฮมาเพราะว่าฝนตกแล้วก็มี
อืม
เอ่อทอร์นาโดอะไรเงี้ยฉะนั้นเราปลูก
ครับ
outdoor ไม่ได้ ที่โอคลาโฮมานี่ปีที่แล้วนี่การใช้กัญชาเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ยอดแบบปี๊ดขึ้นสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของอเมริกา
อืม อืม
เพราะว่า
อืม
หลังจากที่มีโควิดเนี่ยค่ะ ความต้องการกัญชาสูง
ครับ
ถ้าได้ติดตามจะเห็นว่าคนเขาจะสั่งปิดเมืองนี่แถวจะยาวมาก เพราะว่ามันอยู่บ้านมันเครียด
อืม อืม
แล้วคนเริ่มใส่ใจตั้งแต่มีโควิดโลกเปลี่ยนไป โลกไม่ใช่ใบเดิมอีกนับจากวันนี้ต่อไปไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมอีก
อืม ครับ อืม
ฉะนั้นคนเครียด คนเริ่มใส่ใจสุขภาพ คนที่อยู่บ้านที่ถูกกักตัว เมื่อก่อนเขาอาจจะไม่สนใจเขาก็จะคิดดื่มเหล้าดื่มอะไรกันเยอะ แต่เดี๋ยวนี้คนจะดื่มน้อยลง
ครับ อืม
เพราะว่าเริ่มใส่ใจเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องบุหรี่จะเห็นได้ว่าตอนนี้ประเทศไทยก็มีปัญหาว่าคนสูบบุหรี่น้อยลง
อืม
ต้องให้เงินกู้เยอะๆ เพื่อจะได้ไปช่วยคนสูบบุหรี่เยอะๆ
ครับ
เพราะว่าคนเริ่มเรียนรู้แล้วคนกลัว โดยเฉพาะโรคโควิดมีมีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับระบบหายใจและปอดโดยตรง
อืม ครับ ครับ
ค่ะ อันนั้น
ก็ทำให้บุหรี่ลด คนสูบลดลง
บุหรี่ลดคนไปสูบกัญชากันเยอะและตลาดกัญชามีตัวเลขเพิ่มขึ้นสูงทั่วโลก
อืม สูงขึ้นแบบปู๊ดเลยพุ่งเลย
ใช่ค่ะ แล้วมันเป็นโอกาสดีของเมืองไทยที่เราควรจะให้ประชาชนกับเกษตรกร
อืม อเมริกาเองก็ไม่ได้ปลดล็อกกัญชาเสรีแบบเต็มที่เขาก็มีหลักของเขาใช่ไหมครับขณะนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะปลูกได้แบบไหน?
อ่าตอน ค่ะ ตอนนี้มัน สามสิบห้า รัฐที่ปลด คือมันแยกออกเป็น สอง อย่างก็คือทางการแพทย์กับสันทนาการ
ครับ อืมอืม
ตอนนี้ สามสิบห้า รัฐที่ปลดทั้งคู่แล้ว
อืม
แต่ว่าทางเอ่อทาง hemp หรือว่า ซี บี ดี นี่เขาปลดปลดทรัมป์ปลดปลดให้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด คือปลดทั้งประเทศค่ะ
อืม อืม ปลดแบบไหน คือทำได้แบบไหนเสรีเลย
ปลด ก็ปลดเลยค่ะ ใช้ได้เด็กใช้ได้กันทุกคนไม่ต้องขอใบรับรองแพทย์ในการใช้
อ๋อครับ อืม แล้วคนธรรมดานี่ปลูกกัญชาได้อย่างไร?
เอ่อแล้วแต่รัฐค่ะ อย่างเอ่อแคลิฟอร์เนียก็
เออ
หก ต้น ก็เขาเอามาเป็นสัจวาจาของเขา
อืมเป็น